ทุกคนเรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนที่เรากำลังจะกลับบ้านนะแล้วมีชื่อเพื่อนคนหนึ่งอ่ะมันขึ้นว่าได้สร้างชั้นวางของ แล้วมันขึ้นแบบรัวๆเลยนะทุกคน แล้วพอเรากลับไปบ้านอ่ะ ก็เจอสภาพอย่างนี้เลย คืองงมาก คือมันช่วยอะไรอะทุกคน เราก็แบบไม่รู้เลยนะเนี่ย แล้วคือแบบเราสุ่มมาด้วยนะทุกคน แล้วก็แบบเออบอกตัวเองแล้วว่า เจอแบบพวกนี้อีกแล้ว แต่คือประเด็นอะมันคือใช้เหล็กเยอะนะทุกคน แบบการสร้างแบบนี้คือไม่ชอบเลยอะการสุ่มมา คืออันนี้เราเอาแบบเพื่อนที่หนึ่งร้อยวันขึ้นนะทุกคน เราไม่คิดว่าจะเจออย่างนี้ด้วย แล้วเราก็ดันไปเล่นเซิร์ฟรวมอีกเพราะว่าไม่มีใครเล่นด้วย แล้วมันเพิ่งผ่านไปแค่สองวันเองอะทุกคนมันสร้างแบบนี้แล้วอะแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะทุกคนมีหนักกว่านี้อีก เนี่ยไอคนเนี้ยที่มาสร้างชั้นวางของกับที่เก็บน้ำไม้ แล้วคือตอนนั้นน่ะมันขึ้นมารัวๆเลยทุกคน แล้วก็เลยอัดหน้าจอไว้ได้ทัน แล้วเราก็รู้เลยว่ามันจะเอาไปสร้างรอบๆแคมป์แน่ คือตอนนี้เราก็ออกมาหาของใช่ไหมคะ แล้วก็แบบเอออยู่ข้างนอกเนาะ แล้วที่เก็บน้ำไม้อะทุกคนมันใช้ห้าเหล็กอะเออ แล้วมันสร้างเยอะมากเลยทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่อยู่บ้านนะคะ คือตอนนี้เพื่อนตายเราต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะ คือคนนี้ตายมาหลายครั้งแล้วทุกคน เออ นี่ก็ประมาณนี้เลยจ้า <laughs> เดินผ่านไปก่อน คือทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันสภาพจะเป็นยังไง นะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องอะไรมาก แล้วถ้าถามนะคะว่าทำไมยังไม่ออกอีก คือเราก็จะรอดูต่อไปนะ อ่ะคือตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็สภาพประมาณนี้เลย ก็คือถ้าถามว่าเอาเหล็กมาจากไหนมันหาคนเดียวเหรอ คือคำตอบคือไม่ค่ะ มันไม่ได้หาคนเดียว คือตอนนี้นะคะ เราเปิดแมปได้เวลห้าแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วเราอ่ะเป็นคนแบบว่าชอบเดินออก เออ ชอบแบบไปหาของมากเลยเนาะ แล้วทีนี้แบบเราก็ไปหาของหาเหล็กอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคน แบบก็หาไปเรื่อยๆ แล้วก็เอามาไว้ในบ้านนะคะ แบบเออมาอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ แล้วทีนี้มันก็เอามาสร้างที่เก็บน้ำไม้กับอะไรนะ ชั้นวางของค่ะ คือเหล็กที่เราหามาทั้งหมดมันมาเอามาทำอย่างนี้ แล้วทำไมมันไม่หาเอง แล้วมันใช้หมดเลยนะทุกคนหมดจริงๆนะ อันนี้คือสภาพบ้านตอนที่เขาออกไปแล้วนะคะ คือเอ่อเพื่อนอีกคนนึงนะที่แบบว่าไม่ใช่คนที่สร้างชั้นวางของนะคะ ทุกคนเขามาสร้างเป็นไม้แทนนะคะ แล้วคือตอนแรกเราจะคราฟค้อนด้วย แต่ว่าเพื่อนมันไปคราฟอะไรก่อนไม่รู้แล้วแบบว่ามันคราฟไม่สำเร็จนะทุกคน ทีนี้ก็เลยคราฟไม่ได้เลยนะคะ เออ ตอนนี้คือเรากำลังจะออกเกมแล้วนะทุกคน เราก็เลยใช้ของอะไรให้มันหมดเลย คือดูง่ายๆคือแบบว่ามันเละมากเลยนะคะ คือแบบทุกคนอย่าไปหาแบบไปหาเล่นสุ่มเลย